ตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหากับสมรักษ์ คำสิงห์ 3 ข้อกล่าวหา คือ 1. พรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปี แต่ยังไม่เกิน 18 ปี ไปเสียจากบิดามารดา ผู้ปกครอง หรือผู้ดูแล เพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารสำหรับข้อ 2 นะครับ พาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารโดยใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็ญ ใช้กำลังประทุษร้าย ใช้อำนาจครอบงำผิดคลองธรรม หรือใช้วิธีข่มใจด้วยประการอื่นใดๆ และข้อ 3 นะครับ กระทำอนาจารซึ่งวันที่ 14 ธันวาคม 2566 นะครับ พนักงานสอบสวนจะมีการประสานไปยังสมรักษ์ คำสิงห์ให้มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปครับ